ครับ วันนี้ว่าจะอธิบายเกี่ยวกับ คำว่าสยามอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เท่าที่ได้สืบค้นมาหลายปีนะครับ ผมใช้เวลา สืบค้นมาหลายปีนะครับ เท่าที่จะหาหลักฐานมาได้นะครับ ต้องมีหลักฐานถึงจะอธิบาย ได้ถูกและสอดคล้องนะครับ ก็ หลักฐานที่เก่า ที่สุดนะครับในจารึกนะครับ ถ้าจะอ้างอิงกันด้วยในจารึกนะครับ ก็คือ <coughs> คำว่าสยามที่อยู่ในนครวัดนะครับ ก็เกือบพันปีนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 16-17 นะครับคำว่าสยาม นะครับ ก็มีหลักฐานทั้ง ตัวอักษรที่เขียนว่าสยามแล้วก็ ชาวสยามนะครับที่เป็นทหารนะครับ ที่เป็นผู้นำสยามและก็ชาวสยามนักรบสยามนั่นแหละครับ ก็ได้ทำหลักฐานเอาไว้ที่นครวัดนะครับ ผมก็เคยอธิบายเรื่องนครวัดแล้วครับว่าสร้างโดย ชาวสยามเป็นแกนนำนะครับ ก็คือเมื่อเขาสร้างแล้วเขา ก็ใส่จารึกเอาไว้นั่นแหละครับใส่จารึกเอาไว้ด้วยอักษรสยามอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าการสร้างนั้นมันเป็นการรวมสองประเทศนะครับก็คือรวมกัมพูชากับสยามเข้ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อลงไปสร้างในเมืองลุ่มนะครับหรือในเมือง นครพไทยโกรมนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงกัมพูชานะครับเพราะว่ากัมพูชาเคยรบชนะนั่นเองในพุทธศตวรรษที่ 11 สมัยพระเจ้าจิตเสนนั่นแหละครับ ต่อมาก็รวมกันอย่างที่ผมว่ามารวมกันใหม่ <laughs> มารวมกันเป็นสองประเทศใหม่นะครับนะ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2พุทธศตวรรษที่ 13 14 นั่นแหละครับก็รวมกัน แต่พอมาในพุทธศตวรรษที่ 16 ก็ยังมีปรากฏชื่อคำว่าสยามอยู่ซึ่งเป็นคำบาลีนะครับ <coughs> คำว่าสยามนี่ก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ เป็นชาวกรุงสยามนะครับเราอาจจะเรียกว่าสยามกุ๊กก็ได้นะครับ คำว่ากุ๊กมันก็เป็นภาษาลาวและภาษาเขมรนั่นแหละครับเขมรเรียกกุ๊กนะครับเรียกกุ๊ก ลาวเรียกโคกนั่นแหละครับพวกสยามโคก ถ้ากรุงก็ออกเป็นกงนะครับ ทางอีสานเรียกเป็นเมืองกงเมืองกงนะครับแต่ว่าพอเขียนเป็นภาษา เขมรเป็นภาษา สยามเป็นภาษาไทยกลางแล้วก็เป็น กรุงนะครับเมืองกรุง เมืองกรงนั่นนะครับ <coughs> แต่เราจะไม่ออกรอเรือนะครับ แต่ก็ ชาวสยามนั่นก็มีทั้งเขมรลาวมอญกุยนะครับ เป็นประชากรที่ รวมกันเป็นสยามประเทศ ใช้ภาษาบาลีเป็นชื่อประเทศนะครับเป็นชื่อเขตแดนบ้านเมืองนะครับ ส่วนกัมพูชาที่แบ่งออกไปก็ใช้ภาษา <coughs> อินเดียเหมือนกันนะครับ ชื่อว่ากัมพูเทศนะครับเป็น ภาษา สันสกฤตนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากัมพูชาเขาเป็นมหายานนะครับ นะ กัมพูเทศนะครับเขียนว่ากัมพูเทศนะครับเพราะว่ากัมพูเทศก็ เป็นภาษาอินเดียนะครับ <coughs> แต่ประเทศเป็นภาษาสันสกฤตนะครับเพราะว่ามันมีสอสลาก็ เลยมองว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ เห็นไหมครับกัมพูชาก็ ใช้ภาษาอินเดียเป็นชื่อประเทศเรียกว่าชาวกัมพูชา ชาวสยามหรือไทยเราก็ใช้ภาษาอินเดีย เป็นชื่อประเทศของตนก็คือสยามกุกสยามเทศนั่นเองนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้น กัมพูชาก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ สยามก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ ตัดประเด็นออกไปแต่เราจะเรียกเราว่าเราเป็นชาวสยามหรือชาวไทย แต่กัมพูชาจะเรียกว่าเขาเป็นชาวกัมพูชาหรือ ชาวเขมรสรุกเขมรนั่นเองนะครับสรุกอาจจะตีความเป็นประเทศก็ได้ขอให้ความหมายแบบนั้นนะครับตามจริงมันก็แปลว่า หมู่บ้านนั่นแหละครับสรุกนะครับ ก็ ทางลาวเขาเรียกเป็นเมืองนั่นนะครับแต่ว่าทางเขมรเขาอาจจะไม่ยอมเรียกเมืองตามคำลาวตามคำสยามนะครับเขาก็เลยเอาสรกแทน <laughs> สรกเขมรสรกเขมรนะครับก็ ถ้าเป็นอนักเขมรก็คนเขมรนั่นนะครับอนักเขมรนะครับ ถ้าเป็นนักก็เป็นเอกพจน์ถ้าเป็นอนักก็เป็นพหูพจน์นะครับ ชาวเขมร หรือ มองถ้าจะพูดเป็นภาษาลาวอีสานก็ไทยเขมรยังไงล่ะครับเพราะว่าคำว่าไทยมันก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ คือเราเรียกว่าเราเป็นไทยสยามนี่ก็ หลายเผ่ารวมกันเป็นไทยสยามเป็นพวกสยามนะครับเนี่ยนี่เขาเรียกไทยสยามนะครับอย่าเข้าใจว่าไทยเป็นชนเผ่ามาจาก ภูเขาอันไตมาจาก มองโกลมาจาก จีนตอนใต้ไม่ใช่นะครับ ก็คนอีสานนี่แหละครับคือคนไทย <laughs> เขมรลาวกุยมอญนี่แหละครับคนในสุวรรณภูมินี่แหละก็เป็นคนไทยสยามนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้แต่เราเปลี่ยนเป็นประเทศไทยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แปลว่าชนเผ่าอีกเช่นกัน เพราะว่าการอยู่ร่วมรวมกันเป็นชนชาติไทย ไทยนั้นแปลว่าพวกนั่นแหละครับ ว่าเนี่ยคำว่าสยามเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยคำว่าสยาม เดี๋ยวซูมให้ดู ได้แค่นี้นะครับซูมได้แค่นี้นี่เนี่ย เขียนแบบบาลีเลยครับอันนี้มันเป็นอักษรสยามนะครับที่เป็น ของฝ่ายฆราวาสนะครับอาจจะเอาภาษาเขมรมาเขียนปนภาษาเขมรปนลาวปน สันสกฤตปนบาลีนะครับแต่ว่าคำว่าสยามนี่มันเป็นบาลีนะครับ นั่นแหละคือสยามนี่เขาคือฝ่ายบาลีเขาถึงเอา เขียนชื่อประเทศเป็นภาษาบาลีถ้าจะเขียนเป็น ภาษาสันสกฤตก็สวยามนะครับสวยามยังไงล่ะครับ นะครับ เนี่ยคำว่าสยามผมอธิบายคำว่าสยาม ก็คืออักษรนี่ครับเขาเอาอักษรของทรงรุ่นแรกก็คืออักษรนี่นะครับเนี่ย ดูอ้าวถอยมา เนี่ย นี่นะครับอักษรนี้ แล้วก็เพิ่ม สอสลานะครับเพิ่มสฤษีนะครับ แล้วก็เพิ่มพยัญชนะสระ นิดๆหน่อยๆนั่นแหละเข้ามานะครับเพื่อที่จะเขียน ภาษาสยามในยุคพันปีนะครับในยุคพันปี <laughs> แต่พอมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ ปรับปรุงมาเป็น พยัญชนะ44ตัวยังไงล่ะครับครึ่งมากสุดมากกว่า ของกัมพูชาในปัจจุบันกัมพูชาเขามี33ตัวแต่ก็ ไม่ได้เอาตามแบบ ของบาลีนะครับเอาไปออกเสียงไปตามกัมพูชานั่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ เพราะนั้นน่ะ คนสยาม ก็คือต่อมาก็คือ กรุงศรีอยุธยายังไงนะครับคนสยามหรือ กรุงสยามหรือว่ากรุงไทยหรือว่าชาวไทยหรือว่าชาวสยามนั่นแหละครับ เมื่อแยกออกมา หลังพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ เนี่ยก็เนี่ยคำว่าเนี่ยสยามก๊ก นะครับ แต่ว่านี่ตามจริงเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าจะเขียนสยามมีสระอาก็เป็นบาลีเหมือนเดิมนะครับ จะไม่เป็นสวยัมนะครับ สวยัมนี่ก็จะถ้าเขียนว่าสวยัมนี่ก็จะเป็นภาษาบาลีนะครับ อย่างเช่นว่า พระสวยัมภูยานอย่างเงี้ยนะพระสวยัม ศิวลึงนะครับ พระ สวยัม ภูวลึงหรือว่าศิวลึงนั่นแหละครับนั่นแหละพระสยามภูวลึงนะครับ ก็จะ เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน แปลออกมานะครับเนี่ย ต้องให้อ่านว่าสยามนะครับ เพราะเขา ปรับตัวนี้เป็นมอม้านะครับ ก็มาใส่ก็ ต้องเป็นอ่านว่าสยามะหรือว่าสยามก็ได้นะครับ หรือว่าสยามก็ได้นะครับ ก็เป็นคำบาลี เอาเป็นว่า สยามไม่ใช่ชื่อชนเผ่า เป็นภาษาบาลี เป็นภาษาอินเดียเหนือนะครับ เป็นผู้ที่ถือพระไตรปิฎกนะครับ เป็นตัวแทนของพุทธองค์นะครับ ก็คือ 84,000 คำสอนนั่นแหละครับ แล้วก็ได้อักษรมาจากยุค พระมหากัจจายนะนะครับ ยุคสมัยพุทธกาลได้อักษรมา แล้วก็มาเอามาเพิ่มเติมทีหลังเพราะมันเป็นประเทศนะครับ เนี่ย ได้มาจาก อักษร41 ตัว หรือว่า พยัญชนะ33 ตัวนะ ได้มาจากอินเดียสมัยพุทธกาลนะครับ ผู้คิด อักษรนี้ขึ้น เป็นท่านแรกก็คือพระมหากัจจายนะนะครับ <coughs> นะครับ ตามหลักฐานนะครับ ตามหลักฐานที่บันทึกเอาไว้นะครับ เมื่อแปลออกมาก็จะเห็นนะครับ ตามที่ผมเคยอธิบายมานะครับ ทีนี้ มาแปลคำว่า สยามเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ก็คือเนี่ย ว่ามันเป็นภาษาบาลีนะครับนี่ เห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้อ่านว่าสยามภูนะครับ หรือว่าสยามะก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าอันนี้แต่เขากำหนดอย่างนี้ก็ต้องเป็นสยามภูหรือว่าสยามภูนั่นแหละ สยามภู สยามภูยาน อันนี้เป็นโลเกสยามภูนะครับ คำแปลก็คือว่าสยามภูอันว่าพระผู้เป็นเอง โลเกก็คือในโลก อันว่าพระผู้เป็นเองในโลกนะครับเขาก็อธิบายนะครับ นี่คำว่าสยามภูเป็นอูการันนะครับ ปัทมาวิภัตติ เอกวจนะแปลว่าอันว่านะครับนะ เห็นไหมครับ ก็เลยแปลว่าอันว่าพระผู้เป็นเองยังไงล่ะครับ อันว่าพระผู้เป็นเองในโลกนะครับ เนี่ยภาษาบาลีกล่าวแค่นี้นะครับ ทีนี้สยามก็อันเดียวกันนี่แหละครับ แปลว่าพระผู้เป็นเองเห็นไหมครับ เพราะมันเป็นคำบาลี ไม่ใช่เป็นชื่อชนเผ่านะครับ ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะ อย่าไปเข้าใจว่าสยามเป็นชื่อชนเผ่านี่ก็เป็นแค่ชาวผู้นับถือนะครับ ผู้ที่อยู่ใน ประเทศสยามที่เขาตั้งขึ้นมานะครับเขมรลาวมอญเขาร่วมกันตั้งขึ้นมากุย นะครับ แล้วก็ อาจจะมีเผ่าอื่นที่ผมไม่ได้กล่าวถึงเพราะ ยังสืบไม่ถึงแต่ไม่เป็นไร เผ่าอื่นๆที่มาทีหลังก็มารวมกัน อยู่ในเขตประเทศสยามเผ่าอื่นๆนะครับ ก็ไม่ต้อง <laughs> เสียอกเสียใจนะครับ เพราะว่าถึงจะมาทีหลังอย่างเช่นล้านนาเขามาตั้งทีหลังก็เขาก็อยู่ในเขตสยามประเทศนะครับก็เป็นคนสยามร่วมกันนะครับก็เป็นเครือญาติเราหมดนะครับขอให้มองกันเป็นเครือญาติในประเทศนะครับให้เข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะไปสืบหาเผ่าไทยเผ่าสยามไม่มีนะครับ อย่าไปเอามาเขียนเพราะว่ามันจะสับสนแล้วก็เกิดการไม่เข้าใจนะครับ เกิดการแยกฝ่ายขึ้นมาอีกอย่างผม มองนี่ไม่ได้ให้แยกฝ่ายนะครับมองให้เห็นการเป็นเครือญาติในประเทศนี้นะครับในประเทศสยามนะครับแม้แต่ลาวเขมรที่แยกไปเราก็ยังมองเป็นเครือญาติอยู่แต่ว่าเราต้องมองกันเองให้เห็นความเป็นเครือญาติก่อนให้รู้จักว่าประเทศคืออะไร ชาติคืออะไรนั่นแหละครับนะมันจะเห็นอย่างนี้เห็นว่าอย่าไปนึกว่าไปตีความว่าเขาเป็นเผ่าสยามนะครับเขาไม่ใช่เผ่าสยามนะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าคำว่าสยามเขาเอามาไปตั้งประเทศของพวกเขาเนี่ย ก็เนี่ยทหารสยามเนี่ยยิ้มแฉ่งอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เขามีความสุขเห็นไหมครับเขาถามมา วันก่อนแล้วจะอยู่บ้านไหนเดี๋ยวไปหาไปเที่ยวนั่นแหละเขาก็ไถ่ถามกันในการเดินสวนสนามนั่นน่ะเห็นไหมครับก็เป็นอารมณ์ของคนสยามอย่างในสุโขทัย เสียงพาทย์เสียงพิณเสียงเลื่อนเสียงครับนั่นแหละครับ